สึกยังไงบ้างที่แบบหลายคนยังเอาประเด็นในเรื่องภาษาเรามาเป็นมามาเป็นจุดตรงเนี้ยในการที่แบบว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรา
คนเรามันมันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็คืออาจจะเก่งเกินคนแล้วอะเพราะว่าบางอย่างเราก็ถนัดด้านนี้ เราไม่ถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อย่าไปคิดว่า หนูอาจจะถนัดในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคต อาจจะมีอิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่เก่งเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า เพราะว่า ส่วนเวลาที่เราไปที่นู่นน่ะ เวลาเราสัมภาษณ์หรือกับนักข่าวหรือกับอะไรก็ตามหรือดาราด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ say sorry เขาก่อนเลยสำหรับแบบภาษาอังกฤษของเรา ซึ่งเขาจะแบบเฮ้ย ไม่ต้อง worry เลย ถ้าคุณมีล่ามหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่กลับกันมาเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันไม่ cool มันไม่อะไร ก็อยากให้ลองเปิดโลกกว้างเยอะๆ แล้วก็ลองมีมุมมองใหม่ ๆ ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะหมดยุคของการบูลลี่กันแล้ว เพราะว่าจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ